ฐานข้อมูล Emerald Management การใช้งาน จะต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายมหาวิทยาลัยที่สังกัด โดยสามารถสืบค้นได้ผ่าน URL emeraldinsight.com ฐานข้อมูล Emerald Management เป็นฐานข้อมูลวารสารอิเล็กทรอนิกส์ ครอบคลุมเนื้อหาการตลาด บริหารธุรกิจ การบัญชี การเงิน เศรษฐศาสตร์ การจัดการธุรกิจและกลยุทธ์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ การบริหารงานห้องสมุด การฝึกอบรมและอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สามารถสืบค้นออนไลน์ย้อนหลังได้ถึงปีค.ศ. 1994 และตั้งแต่ฉบับปี 2000 เป็นต้นมา สามารถสืบค้นแบบ Digital Live ได้ นำเสนอบทความแบบฉบับเต็ม พร้อมกับบทคัดย่อ รองรับการใช้งานทั้งรูปแบบ HTML และ PDF สามารถดาวน์โหลดบทความและสั่งพิมพ์ได้ ไม่จำกัดจำนวนผู้ใช้ และไม่จำกัดจำนวนครั้ง การสืบค้น สามารถสืบค้นได้ทั้งแบบ Basic Search และแบบ Advanced Search ผู้ใช้สามารถพิมพ์คำค้นเกี่ยวกับเนื้อหาที่ต้องการได้ที่ช่องสืบค้น สามารถจำกัดการค้นให้เฉพาะเจาะจงและตรงกับความต้องการได้ที่เครื่องมือทางด้านขวา เช่น ปีที่พิมพ์ สำนักพิมพ์ หัวเรื่อง ประเภททรัพยากร และอื่น ๆ เลือกเรื่องที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดในรายการที่แสดง โดยคลิกที่ชื่อเรื่อง หากต้องการดาวน์โหลดเอกสารฉบับเต็ม ให้คลิกที่ PDF เพียงแค่นี้คุณก็จะได้เอกสารฉบับ Full Text ไว้ใช้งานแล้วค่ะ